สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Business Smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูธุรกิจปิโตรเคมีนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะต้องบอกว่าปิโตรเคมีก็อยู่รอบๆตัวเรานะคะตั้งแต่เราตื่นนอนจนกระทั่งเราเข้านอนนะคะเราจะเจอกับปิโตรเคมีซึ่งเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการผลิตสินค้าต่างๆอุปโภคบริโภคที่เราใช้กันทั้งวันนั่นเองนะคะที่ผ่านมาต้องบอกว่าตัวราคาพาราไซลีนนั้นร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะจากกำลังการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นมากกว่าความต้องการใช้นั่นเองนะคะแนวโน้มธุรกิจปิโตรเคมีเป็นอย่างไรเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนโดยร่วมแรงร่วมใจให้บริการเพื่อการค้าไทยเป็นเลิศกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศสายตรง 1169
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
เพื่อนๆบอกผมว่าผมเป็นคนสปอร์ตใจดีแล้วก็ดูแลทุกๆคน
แม่ฝากไว้ บอกต้องให้แกให้ได้
จำได้ไหมตอนเด็กๆไม่ต้องบังคับให้ลูกไปเปิดบัญชีที่ธนาคารลูกอาจจะโกรธแม่ที่แม่ขอเงินลูกทุกเดือนแต่แม่ไม่เคยเอาไปใช้แม้แต่บาทเดียว
เดี๋ยวโอนให้ครับ
ถึงวันนี้เงินที่ออมไว้คงมีมากพอที่ลูกจะใช้เป็นทุนตั้งตัวได้
ธนาคารออมสินร่วมสร้างวินัยการออมให้กับคนไทยมากกว่า 100 ปี
ท่านผู้ชมคะธุรกิจปิโตรเคมีโลกเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวสอบถามจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ PTT Global Chemical จำกัดมหาชนนะคะคุณบวรคงศรีอุดมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณบวรคะถ้าดูตลาดโลกแล้วเนี่ยปิโตรเคมีเป็นอย่างไรบ้างก้าวต่อไป
ก่อนที่จะเล่าก้าวต่อไปอาจจะต้องบอกก้าวที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งนะครับก้าวที่ผ่านมาเนี่ยในปิโตรเคมีมี2ส่วน
ค่ะ
ส่วนอะโรเมติกกับส่วนโอเลฟิน ส่วนอะโรเมติกนี่แย่เลย ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาราคาพาราไซลีนนี่ตกต่ำมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันก็ยังแย่อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทาง
มีโอกาสฟื้นไหมตัวพาราไซลีน
พอมีครับแต่ว่ามันจะฟื้นมากฟื้นน้อยอีกเรื่องหนึ่งพาราไซลีนเนี่ยเป็นตัว feed เข้าไปให้กับโรงงาน PTA ซึ่งโรงงาน PTA เนี่ยจะเข้ามาในช่วง 2 ของปีนี้เนี่ยเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
มันก็อาจจะดึงขึ้นมาได้นิดหน่อย แต่ว่ามันก็ยังล้นอยู่เยอะมาก
อืม ค่ะ
ถามว่าดีไหมแต่ปีนี้ยังไม่ดีนะครับ ต้องฟันธงไปได้เลย
อืม ค่ะ
แต่ของเราโชคช่วย เรื่องของพลาสติกก็ตั้งแต่ปีที่แล้วที่จริง 2 ปีมาละ12 13เนี่ย
อืม
ราคาเม็ดพลาสติกเนี่ยมันดีขึ้นมาโดยตลอด
ค่ะ
ปีนี้ก็ยังดีดีเยอะด้วย
ตัวเม็ดพลาสติกก็ต้องถือว่าเป็นสินค้าหลักของเรา
อดตัวกำไรใหญ่เลยเนี่ยมาจากเม็ดพลาสติก
อืม
PTTGC เนี่ยนะครับกำไรใหญ่มาที่เม็ดพลาสติกรองลงมาคืออโรเมติกโรงกลั่นนี่น้อยสุด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ดีเนี่ยมันดีสำหรับ PTTGC
ค่ะ
ครับ
แล้วแนวโน้มตัวราคาเม็ดพลาสติกล่ะคะจะยืนอยู่ด้วยไหมเพราะว่าคุณบวรบอกว่ามันคือรายได้หลักของ PTTGC
เรายังไม่เห็นมีกำลังการผลิตใหม่เข้ามาที่จะกระทบสำหรับเม็ดพลาสติก เพราะฉะนั้นยังมั่นใจว่ายังดีอย่างนี้ไปนะครับ
อืม
ไม่อยากให้มันดีมากกว่านี้ซะด้วยซ้ำ
ทำไมอ่ะ
มันดีมากเกินนี่ไม่ดีคนมันจะเริ่มเข้ากันมาเยอะขึ้นนะครับ ดีอยู่ประมาณนี้พอแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ คนไม่ค่อยอยากเข้ามามากนัก มันเดี๋ยวจะเหมือนกับพาราเซลีน
ค่ะ
พอราคาเมื่อ2 ปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้ราคามันดีมากคนก็เข้ามาเยอะมันจะมาดึงราคาให้ตกต่ำลง
ค่ะ อืมนั่นคือพาราเซลินในอดีต
นะครับ ใช่ครับ
ที่ราคามันสูงมาก
ครับ
ทำให้ผู้เล่นในตลาดมีมากขึ้นมีกำลังการผลิตมามากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยมากกว่า demand ในตลาดนั่นเอง
ถูกต้องตอนนี้ราคาเลยแย่เลยครับ
ตัวธุรกิจตัวราคาพลาสติกยังคิดว่าแนวโน้มยังดีต่อเนื่อง
ดีมากยังใช้ได้เลยนะฮะสบายใจไม่มีเลยไม่มีเลยครับ
ไม่มีสัญญาณในเชิงลบนะคะ ตัวอื่นๆล่ะคะ
ถ้าในแง่ของโรงกลั่นนะครับตัวโรงกลั่นเนี่ยกำไรจะอยู่ประมาณนี้เรามาดูกันเหมือนกันว่า เศรษฐกิจทั่วไปเนี่ยมันดีหรือไม่ดีเราดูความต้องการของน้ำมันดิบทั่วโลกนะครับเขาก็คาดกันไว้ว่าน้ำมันดิบเนี่ยจะมีความต้องการประมาณ
ค่ะ
1.3 ล้านบาร์เรล
ค่ะ
ต่อวันนะครับในขณะที่ supply ของน้ำมันดิบก็เข้ามาประมาณ 1.3 เพราะฉะนั้นราคาที่ปัจจุบันนี้อยู่แถว 104 ถึง 105 เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยยังค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่ไปถ้ามันไม่เกิดเหตุอะไรขึ้นในโลกนี้
หมายถึงราคา หมายถึงราคาน้ำมันดิบดูไบ
ดูไบใช่ครับ
อืม
อยู่ที่ประมาณนี้ฮะ104 105แล้วถ้าคงอยู่อย่างนี้ได้เนี่ยนะครับธุรกิจโรงกลั่นก็ยังโอเคสบายใจ มันจะไม่หวือหวามาก
อืม ค่ะอันนี้คือณปัจจุบันราคาณปัจจุบันและอดีตที่ผ่านมาถ้ามองอนาคตปีนี้ทั้งปีล่ะคะ
ครับ โรงกลั่นใช้ได้นะครับอยู่ได้ในลักษณะอย่างนี้อโรเมติกไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะปีนี้เป็นไม่ใช่ปีของอโรเมติกเลย เรื่องเม็ดพลาสติกดีมากพวกโพลิเมอร์เป็นธุรกิจที่ดีมากในปีนี้
ค่ะ
ถามภาพรวมของ GC เนี่ยผมยังมั่นใจว่าเป็นปีดีปีหนึ่งของ PTTGC
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยตัวอโรเมติกที่ไม่ดีราคาพาราซิลินที่มันร่วงลงมาเนี่ยมันก็กระทบกับผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเราไหม
ฮะ กระทบแน่นอนที่สุดนะครับแต่เราตั้งใจให้กระทบมากกว่านั้นอีก
ทำไมล่ะ
<laughs> คือในไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะฮะโรงแยก5เนี่ยก็ยังไม่ได้สามารถที่จะเอาแก๊สส่งให้เราได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ในปีนี้เนี่ยนะครับเราต้องมีการซ่อมบำรุงโรงงานของเราเนี่ยเกือบทั้งปี
ค่ะ
เราโยกทั้งหมดมาซ่อมบำรุงใน quarter หนึ่ง นะครับในไตรมาสหนึ่ง
เพื่อ
ก็อย่างน้อยที่สุดแก๊สมันไม่มีนะครับ
อ๋อก็รี
เราก็ซ่อมบำรุงกันซะเลย
บจัดการซะก่อน
ทำโรงงานให้พร้อมพอโรงงานพร้อมแล้วตั้งแต่เดือนหลังเดือนเมษาไปแล้วเนี่ยแก๊สเข้ามาเราได้ feedstock เต็มเม็ดเต็มหน่วยโรงงานเราพร้อมตอนนั้นเราก็ค่อยทำกำไรผลิตกันให้เต็มที่
คุณบวรกำลังจะบอกว่าไตรมาสหนึ่งเห็นสิ่งที่ติดลบไปแต่ว่าไตรมาสสองจะเริ่มทำงานได้เต็มที่มากขึ้น
ผมต้องแก้นิดนึงคำว่าติดลบเนี่ยไตรมาสหนึ่งเนี่ยผมมีกำไรอยู่ประมาณ 6,200 ล้าน เชื่อไหมครับว่าประมาณ
ค่ะ
เดียวกันกับที่เราตั้งประมาณการไว้กำไรจำนวน 6,000 กว่าล้านเนี่ยใกล้เคียงกันกับที่เราตั้งประมาณการไว้ในประมาณการเนี่ยเราอย่างที่ผมบอกว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะต้องเอาโรงงานเนี่ยลงซ่อมบำรุงในไตรมาสหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ได้ประมาณว่าราคาพาราไซลีนจะแย่อย่างนี้ แล้วเราก็ไม่ได้ประมาณการว่าเม็ดพลาสติกจะราคาดีแบบนี้มันก็เลยเจ้ากันไปในแง่ของ
คือได้เม็ดพลาสติกมาช่วย
ใช่ครับใช่ครับส่วนไอ้ตัวโรงงานเนี่ยเราประมาณไว้แล้วว่าเราจะลงนะในไตรมาสหนึ่งเตรียมโรงงานเราให้พร้อม
ไตรมาสหนึ่งนี่ผลประกอบการมีกำไรตัวเลขอยู่ประมาณ
6,200 ล้าน
6,296 ล้านบาท
ใช่ครับครับ
ก็คือเป็นไปตามที่คาดการไว้
ใช่ครับใช่ครับ
นะ ถ้าดูไตรมาส2เป็นต้นไปคือถ้าดูความอ่อนแอของสินค้าบางตัวอย่างเช่นพาราเซลีนแล้วเนี่ยมาวางยุทธศาสตร์ของ PTTGC ไตรมาส2เป็นต้นไปเดินยังไงคะ
ไตรมาส2เนี่ยเราจะเริ่มพร้อมในเรื่องของโรงงานเรา เรื่องของ feedstock ในเรื่องของแก๊สเข้ามาพร้อมเพราะฉะนั้นเราจะกำลังการผลิตของเราเราจะใช้เต็มที่ ไม่เหมือนกันในไตรมาสหนึ่งที่เราหยุดซ่อมบำรุงไปเยอะเพราะฉะนั้นกำไรที่ได้
ค่ะ
มันน่าจะต้องมากกว่าไตรมาสหนึ่งแน่นอน
มั่นใจเลย
มั่นใจเลยฮะมั่นใจเลยคิดง่ายๆ 2 อย่างหนึ่งกำลังการผลิตของเราเพิ่มขึ้นเราไม่ได้หยุด
มั่นใจจากค่ะ เพราะว่าเราปัดกวาดบ้านเรียบร้อยแล้วพร้อมทำงาน
เรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ
เมื่อวัตถุดิบเข้ามา
มีวัตถุดิบเข้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
รันโรงงานเราได้เต็มที่แน่นอนที่สุดผลกำไรมันต้องดี
ค่ะ
แล้วดูว่าราคาเม็ดพลาสติกก็ยังดีอยู่ไม่ได้มีปัจจัยใดที่จะมาถ่วงราคาเม็ดพลาสติกต่อให้ราคาพาราไซลีนมันไม่ดี หรือแย่ไปกว่านี้นิดหน่อยผมยังไม่ว่ากันเลย
ค่ะ ก็ยังได้
แต่มันเหมือนกับจะดีขึ้นซะด้วยซ้ำนะฮะ
มาช่วย ได้เม็ดพลาสติกมาช่วยตรงนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าดูแล้วจริงๆธุรกิจปิโตรเคมีบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันอยู่ไกลตัวเขา
โอ้ไม่จริงเลย
ปิโตรเคมีมันเกี่ยวข้องกับคนเรายังไงบ้าง
เอาเป็นว่าณที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ปิโตรเคมีทั้งนั้นนี่ก็ปิโตรเคมีนี่ก็ปิโตรเคมีทั้งนั้นเลยครับปิโตรเคมีทั้งสิ้น
ยังไงคะ
อย่างพวกสิ่งทออย่างนี้ฮะมาจากไหนมาจากพาราไซลีน
ค่ะ
นะครับ รวมกับ MEG นะครับเป็นพวกปิโตรเคมีทั้งคู่เอามาทำเป็นพวกโพลีเอสเตอร์
ค่ะ
นะครับไอ้ลิงเม็ดพลาสติกนี่ไม่ต้องพูดถึงสารพัดเม็ดพลาสติกสิ่งทอเอยเทือกรองเท้าพวกนี้เม็ดพลาสติกทั้งนั้น
อะไรที่ใช้พลาสติกก็ต้องมาจากปิโตรเคมีอยู่แล้ว
ครับแล้วที่ดีมากคืออะไรเราเอาแก๊สจากอ่าวไทยขึ้นมาทำเป็นปิโตรเคมีให้คนไทยได้ใช้ทั่วประเทศทั่วหมดไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงตื่นนอนขึ้นมาต้องใช้แปรงสีฟัน
อันนั้นก็มาจาก
หลอดยาสีฟันหลอดมาจากพลาสติกทั้งนั้น ดีกว่าเอาไอ้พวกนี้ไปเป็นอย่างเช่นก๊าซหุงต้มเอาไปเป็นเปิมรถยนต์ซึ่งมันใช้แล้วหมดไปไอ้นี่คนทั่วประเทศแล้วพวกนั้นต้องมีรถใช่ไหมฮะถึงจะได้ใช้แต่ไอ้นี่คนทั่วไปใช้หมด
ค่ะ ค่ะ คือที่คุณบวรบอกไปเนี่ยท่านผู้ชมคะก็คือตัว ก๊าซธรรมชาติที่เราได้จากอ่าวไทยพอนำขึ้นมาแล้วก็ต้องมาแยกในแต่ละส่วนแต่ละส่วนมีทั้งก๊าซมีเทนก๊าซหุงต้มหลากหลายและหนึ่งในนั้นก็จะมีตัวที่เข้าโรงงานปิโตรเคมี
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นต่างๆสินค้าต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
เลยครับ
ถ้าดูกลยุทธ์จากนี้ไปเนี่ยมองยังไงในอนาคตกับการทำธุรกิจ
เราคงไม่หยุดเท่านี้นะครับเรามีแผนของเราไปเรื่อยนะครับอย่างเช่นโครงการต่างๆที่เราทำอยู่อย่างปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทำงานในเรื่องของโครงการเยอะมากแล้วก็เป็นอยู่ในช่วงการก่อสร้างจะเริ่มสำเร็จในปีหน้าปีนี้จะมีโครงการอยู่2โครงการใหญ่ๆที่จะสำเร็จนะครับโครงการแรกก็คือทำพวกบิวทาดีอีน
ค่ะ
butene 1 บิวทาดีอีนเนี่ยเราก็ส่งให้กับลูกค้าในประเทศของเรา
ค่ะ
butene 1เนี่ยเราก็เคยซื้อเข้ามาเป็น comonomer นะครับเราก็ซื้อเมื่อก่อนนี้เรา import ซื้อเข้ามาตอนนี้ไม่ต้องเราทำขึ้นมาเองก็ใช้วัตถุดิบจากโรงงานของเรา
ค่ะ
ทำกันขึ้นมานี่ก็ทดแทนการนำเข้าประหยัดเงินตราไทยได้นะครับอันนั้นก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะเสร็จเราจะเอาเทคโนโลยีเราไปลงทุนต่างประเทศได้เทคโนโลยีทำในเรื่องของเคลือบสีรถยนต์นะครับเราก็จะเอามาตั้งโรงงานในเมืองไทยนี่ก็ทดแทนที่เราจะนำเข้ามาก็ไม่ต้องละอีกหน่อยเราใช้วัตถุดิบของต่างประเทศนิดหน่อยแล้วก็เอามาผลิตทำใช้ในประเทศของเราเองอย่างนี้เป็นต้น
คือ ตัวนี้นี่คือชวนต่างประเทศมาลงทุนในไทย
เราไปลงทุนต่างประเทศแล้วเอาเทคโนโลยีนำเข้ามาสร้างในประเทศไทย
หรือเราเอง
นะครับก็มาต่อยอดทำให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศของเรา
ค่ะ
เราก็ยังมีอีกว่าไอ้สิ่งที่ เรามีเม็ดพลาสติกอยู่เยอะทำยังไงจะเพิ่มมูลค่าให้เม็ดพลาสติกตอนนี้เราเริ่มเรื่องภาษาอังกฤษเขาเรียก
ค่ะ
compounding ก็คือเอาเม็ดพลาสติกเนี่ยเติมสารเติมแต่งลงไป
ค่ะ
เพื่อทำให้มันเหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้นตัวอย่างเช่นเอาเม็ดพลาสติกผมไปขึ้นรูปเวลาแกะแบบมันยากนะครับผมก็เติมสาร
ค่ะ
additive ลงไปให้คุณเอาไปแล้วคุณแกะแบบง่ายก็อยากจะซื้อเม็ดพลาสติกผมราคาก็อาจจะได้ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็จะเริ่มธุรกิจนี้ น่าจะภายในปีนี้เห็นเนื้อเห็นหน้าเห็นหลังนะครับ
คือที่บอกว่าตัวราคาเม็ดพลาสติกที่ดีอยู่แล้วเนี่ยพอมาทำ compound เนี่ยมันจะได้พรีเมียมที่เพิ่มขึ้นอีก
โอ้เยอะเลยครับเยอะเลยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถ้าพูดถึง EBITDA นะครับมันแปลตั้งแต่ 8% จนถึง 30% เราก็เลือกสิฮะไอ้8ก็อย่าไปทำมันมากนักก็
เราเลือกทำไอ้ที่ 30% ได้ไหมคะ
แค่ได้มันก็คงต้องดูตลาดดูอะไรนะครับ
อย่าง 30% นี่ตลาดใหญ่ไหมอย่างเช่น
มันอย่างนี้ตลาดใหญ่เล็กนั่นอีกเรื่องนะฮะความยากอีกอย่างหนึ่งการที่บอกว่า
จริงๆถ้าได้พรีเมียมมากมันน่าจะยากไหมคะ
ยากมันยากแล้วก็
อย่างเช่นทำอะไรที่ได้ถึง 30%
โอ้อย่างเช่นในรถยนต์ นะครับถามว่าในรถยนต์เนี่ยยากไหมที่เราจะเข้าไปยากมาก
ค่ะ
แล้วรถยนต์เนี่ยต้องวางแผนกันยาวเลยนะฮะ5 ปีกว่าจะเข้าไปได้
หมายถึงในอุตสาหกรรมรถยนต์
ใช่ครับถ้าเราจะไปทดแทนเขาเราจะไปผลิตทำเป็น compound แล้วส่งให้เขาแล้วเขาไปขึ้นรูปแล้วเขาใช้ในรถยนต์เนี่ยถ้าเขาไม่เคยซื้อไม่เคยตกลงกันไว้เนี่ยโอกาสที่จะเข้ายาก
ปกตินี้รถยนต์ก็ใช้พลาสติกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ใช้ฮะใช้เยอะใช้เยอะด้วยแต่ว่าเป็นพลาสติกอีกแบบหนึ่งที่จะต้องมีคุณภาพที่มันเหมาะสมมากขึ้นใช้งานหนักขึ้น
ใช้เม็ดพลาสติกอยู่แล้ว แต่จะให้ ค่ะ
ตอนนี้เราก็ดูเลือกแล้วว่าเอ๊ะแทนที่เราจะมานั่งคิดเองเสียเวลามากเราจับมือกับใครได้ไหมมีใครที่มีตลาดแล้วจีบแล้วฮะจีบแล้วฮะก็ภายในปีนี้น่าจะมีข่าวดีๆแจ้งให้พวกเราทราบตอนนี้ยังพูดเต็มปากเต็มคำไม่ได้
ไปจีบใครหรือยังคะ ค่ะ หมายถึงว่าอาจจะมีผู้ร่วมทำธุรกิจเพิ่มขึ้นในแง่ของพลาสติก
ครับ
compound
ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้ตัวธุรกิจนี้มี margin มากขึ้นนั่นเอง
ถูกต้องครับถูกต้องแล้วเขาเก่งอยู่แล้วเขาเก่ง compound เขามีตลาดรถยนต์มีตลาดอะไรของเขาอยู่แล้วเราก็ไปร่วมกับเขาตั้งโรงงานอาจจะเป็นในบ้านเราเนี่ยนะฮะเรามีเม็ดพลาสติกช่วยกัน supply ให้เขาเม็ดพลาสติกเราก็มีมูลค่าดีขึ้น
ค่ะ
เขาทำ compound ขายในประเทศเราแทนที่จะต้องไปนำเข้าอะไรมาก็ไม่ต้องละดีไม่ดีส่งออกไปเพิ่มเติมอีกทำกำไรมากขึ้นอีก
ค่ะตัวนี้น่าจะเห็นผลก็คือปีนี้
ปีนี้น่าจะจบว่าเราจีบใครไว้นะครับเจ้าไหนที่ตกลงกับเราได้ฮะ
ค่ะ และจะเห็นในผลประกอบการของปีไหนคะ
โอปีหน้าดีกว่าอย่าเพิ่งปีนี้เลยเร็วไป
ปีหน้านะคะแล้วในแง่ของธุรกิจกรีนนะคะ
ธุรกิจกรีนเป็นธุรกิจที่เราไปลงไว้เยอะในหลายที่นะครับอย่างที่อเมริกาเรามีบริษัทที่ชื่อมีเรียน เดิมเราก็ถือหุ้นไม่มากตอนนี้เราก็พยายามทยอยซื้อเพิ่มเติมจนกระทั่งได้ 80% ก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ที่บริษัทนี้ที่ดีมากเนี่ยก็คือมีนักวิจัยมีศูนย์ที่ทำวิจัยในเรื่องของไบโอในเรื่องของชีวภาพ ที่ใช้ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็อยู่ทางตอนเหนือของอเมริกาซึ่งอยู่ในแวดวงแมสซาชูเซตส์ซึ่งเป็นแวดวงที่ มันมีนักวิจัยอยู่เยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้บริษัทนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะให้มันเป็นศูนย์การวิจัยเรื่องไบโอ ตอนนี้ที่ใน Product ที่เขาทำการวิจัยเนี่ยอย่างตัว succinic acid เรามีโรงงานขึ้นมาโรงหนึ่ง
ค่ะ
ทดลองผลิตดูละนะครับทันทีที่สำเร็จเราก็จะเอาวัตถุดิบเนี้ยเข้ามาในเมืองไทยไปต่อยอดเป็น PBS ไปผสมกันทำออกมาให้มันเป็นพลาสติกไบโอชีวเป็นพลาสติกชีวภาพนะครับ
ค่ะ แสดงว่าตัวพลาสติกชีวภาพเนี่ยก็จะเห็นในเร็วๆนี้ ที่จะเป็นธุรกิจใหม่
ไม่เร็วไม่เร็วธุรกิจชีวภาพนี่เป็นอะไรที่ลำบากนิดนึงตัวอย่างเช่นการลงทุนเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มทุน
กี่ปีคะ คุ้มทุนช้า
ช้าช้ามากแล้วมันค่อนข้างสูงตัวอย่างเช่นผมต้องการน้ำตาลเป็น เป็นวัตถุดิบ น้ำตาลบ้านเราเนี่ยต้องไปแข่งกับน้ำตาลที่ใช้ทานหรือน้ำตาลที่ส่งออก
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราจะต้องไปดูเรื่องของพลังงานที่บ้านเราค่อนข้างแพงค่าพลังงานเพราะฉะนั้นการไอ้ตัวโรงงานมันก็แพงอยู่แล้วไปเจอของพวกนี้อีก
เราต้องไปแย่งวัตถุดิบอีก
ใช่ มันต้องใช้เวลาเยอะหน่อยนึง
ถือว่าอยู่ในงานวิจัย
วิจัยค่อนข้างจะสำเร็จไปเป็น step ที่ก้าวหน้าพอสมควร แต่มีบางตัวที่ยังอยู่ในงานวิจัยที่ยังอยู่ในขั้นเขาเรียก pilot plant ทดลองทำสเกลเล็กๆก่อน ก็ยังมีอีกนะครับ
อืม ค่ะ ถ้ามองข้ามช็อตไปถึงการร่วมทุนกับต่างประเทศการไปลงทุนในต่างประเทศทั้งจากที่จีนจากที่อินโดนีเซียเนี่ยคืบหน้าถึงไหนแล้วตกลงจะแต่งงานได้เมื่อไหร่
<laughs> อินโดนีเซียเนี่ย ที่จริงมันควรจะแต่งเสร็จตั้งแต่เดือนพฤษภา แต่ว่ากระบวนการในการ
อืม
จะตั้งบริษัทเนี่ยมันช้านิดหนึ่งกระบวนการของทางอินโดนีเซียขั้นตอนเขาอาจจะเยอะ
ค่ะ
นะครับก็เลื่อนไปไม่มิถุนาก็กรกฎาน่าจะจบ
ปีนี้
ปีนี้ฮะที่จะถึงเนี่ยฮะเดือนนี้เดือนพฤษภาแต่ฟังดูเหมือนกับไม่จบละอาจจะต้องเป็นมิถุนาถ้าไม่ติดขัดเลยก็มิถุนาจบ
อืม ค่ะ อืม
ถ้ายังมีอะไรอีกกรกฎาน่าจะช้าสุด
ค่ะ
นั่นคือแต่งงานเรื่องของการตลาดจบ
ค่ะ
นะครับทำมาค้าขายร่วมกัน
แล้วตัวอินโดนีเซียถ้าจบได้มิถุนายนเนี่ยรายได้จะเข้ามาเมื่อไหร่คะ
ตอนนี้จริงๆก็มีเข้ามาละฮะเพราะมันเป็นเรื่องค้าขายเราก็ส่งเม็ดไปขายแต่ว่าเวลาที่ตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันยอดขายมันควรจะเพิ่มขึ้นเพราะมันเริ่มเป็นรูปบริษัทที่จะต้องทำมาค้าขายมากขึ้น
อืม ค่ะเป็น trading อ่า ค่ะ
นะครับ
ส่วนจีนล่ะคะเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นตลาดใหญ่มี demand สูงมาก
ครับ
ตอนนี้เจรจาถึงไหนคะ
จีนเหมือนกันเริ่มค้าขายกันไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันเราก็ไปสำรวจตลาดว่าตลาดเนี่ยเขามีอะไรที่สนใจจะตั้งโรงงานร่วมกันตอนนี้ก็ค่อนข้างที่ว่าจะจูนตรงกันว่าเขาอยากได้PU โพลียูรีเทน
ค่ะ
เราเองก็อยากจะขยายโพลียูรีเทน
อืม
อย่างเงี้ย chain นี้เราจะน่าจะร่วมกันทำงานได้
ค่ะ
แต่ถามว่าเร็วไหมใจเย็นๆนะครับ <laughs> แต่ละโครงการเนี่ยมันใช้เวลาเยอะมาก
ค่ะคือถ้าฟังคุณบวรบอกอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าอินโดนีเซียจบได้สักมิถุนายนนี้รายได้ก็จะได้เริ่มเข้าสักครึ่งปีหลังน่าจะเห็นรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้น
เข้าได้แน่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อินโดนีเซียมันมี2โครงการโครงการหนึ่งคือเรื่องของตลาดอีกโครงการตั้งโรงงานร่วมกัน
ค่ะ
ไอ้โครงการตั้งโรงงานร่วมกันเนี่ยจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมจะตั้งโรงงานในประเทศไทยเนี่ยผมต้องใช้เวลา4ปี5ปีแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีเวลาของมันที่ต้องใช้แล้วนี่เราไปตั้งต่างประเทศแล้วระเบียบกฎเกณฑ์ของ
ค่ะ อืม อืม
ประเทศเขาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนประเทศเรามันยังต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนต้องค่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ฟังคุณบวรพูดแบบนี้แล้วดูเทรนด์ของธุรกิจปิโตรเคมีโลกนะคะแล้วก็ส่งผลมายังตัว PTTGC ในบ้านเราแล้วเนี่ย
ครับ
คิดว่าปีไหนที่รายได้น่าจะได้ผลดีจากราคาปิโตรเคมีโลกที่ดีขึ้นได้ผลดีจากการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นของเรา
มันจะไปอย่างนี้ครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงว่าใน5ปีแรกที่เราควบรวมกันมานะครับตั้งแต่ปี 12 มาเนี่ยนะครับ
อืม
เราจะดูเก็บเกี่ยวในบ้านของเราก่อน เก็บเกี่ยวในบ้านอย่างเช่นผมจะขยายถ้ามันสามารถขยายท่อเส้นนี้ใหญ่ขึ้นผมฟีดเข้าได้มากขึ้นทำผลผลิตได้มากขึ้นอันนี้ลงทุนน้อยได้กำไรเยอะนะครับทำในบ้านก่อนใน5ปีแรก
ค่ะ อืม ค่ะ
มีอะไรเก็บเกี่ยวหมดซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มเก็บเกี่ยวมาเรื่อยหรือผลจากการควบรวมกันที่เราเรียกว่า synergy benefit
ค่ะ
เอาไอ้ของที่เขาไม่ใช้มาใส่โรงงานที่เราควบรวมกันเนี่ยมันเป็นประโยชน์ขึ้นมาได้ก็ทำเงินเพิ่มขึ้นมา
อืม
แล้วใน 5 ปีนี้เนี่ยเราก็คุยกับต่างประเทศคุยกับคนนู้นคนนี้จะไปลงทุนร่วมกันจะทำอะไรร่วมกันแล้วมันเริ่มทำให้มันเสร็จได้เพื่อเก็บเกี่ยวใน 5 ปีหลังมันก็จะมาต่อกันอย่างน้อย 10 ปีเนี่ยกำไรของบริษัทมันจะเติบโตไปได้เรื่อยๆ
แต่นักลงทุนไม่อยากจะมองยาวขนาดนั้นถ้านักลงทุนมองว่า ไตรมาสหนึ่งอาจจะยังไม่หวังนักนะคะจะหวังไตรมาสไหนได้หรือต้องหวังปีหน้าเลย
ไม่เลยครับปีนี้ก็สบายใจได้อย่างที่ผมบอกแล้วว่าไตรมาสหนึ่งผมเตรียมโรงงานผมให้พร้อมเพราะฉะนั้นไตรมาส2 3 4เนี่ยผมมั่นใจว่ามันจะไปได้ละสบายใจได้
แสดงว่าคุณบวรกำลังจะบอกว่าไตรมาส2อะไรก้าวขึ้นและไตรมาส3น่าจะดีขึ้น
น่าจะดีขึ้นใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เอา
อาจจะมีบ้างก็คืออย่างเช่นโรงแยกเขามีโปรแกรมที่จะ หยุดลงไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้มันสอดคล้องกับของเขาซึ่งเดือนนั้นก็อาจจะมีกระทบบ้าง
ค่ะแต่ที่น่าสนใจตัวพลาสติก compound
ครับ
ที่บอกว่าจะทำให้มี margin เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
ถ้าหา พันธมิตรที่มีความเชี่ยวชาญ
ครับ
ด้านการตลาดด้านการผลิตตัวพลาสติก compound แล้วเนี่ยจะทำให้รายได้มี margin มากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
นะคะเอาละค่ะแต่ว่าความเสี่ยงก็คือตัวราคาตลาดโลกที่จะมีผลกระทบกับตัวธุรกิจของเราด้วย
ใช่ครับ ถูกครับ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ถูกครับ ยินดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนั่นคือจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ PTTGC นะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาดูแลสุขภาพกันค่ะ สนับสนุนรายการโดยทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
เราคือนักบุกเบิก เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังและความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย ขยายแหล่งพลังงานไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
เพื่อนๆบอกผมว่าผมเป็นคนสปอร์ตใจดีแล้วก็ดูแลทุกๆคน
แม่ฝากไว้ บอกต้องให้แกให้ได้
จำได้ไหมตอนเด็กๆไม่ต้องบังคับให้ลูกไปเปิดบัญชีที่ธนาคารลูกอาจจะโกรธแม่ที่แม่ขอเงินลูกทุกเดือนแต่แม่ไม่เคยเอาไปใช้แม้แต่บาทเดียว
เดี๋ยวโอนให้ครับ
ถึงวันนี้เงินที่ออมไว้คงมีมากพอที่ลูกจะใช้เป็นทุนตั้งตัวได้
ธนาคารออมสินร่วมสร้างวินัยการออมให้กับคนไทยมากกว่า 100 ปี
พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับ ก็อย่าซิ่งมากสิคะ มันเป็นน้ำมันปลูกต้นไม้เยอะๆทำให้ไม่ร้อน ขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแทนลิฟต์ครับ คัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะรีไซเคิลครับ ใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาดูแลสุขภาพกันค่ะ
อาการใจสั่นเป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจเคยเจอ ซึ่งบางรายอาจเป็นอาการที่ปกติ แต่ในบางรายถือว่าอยู่ในภาวะความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำงานของหัวใจ ซึ่งโดยทั่วไปคนเรามักรู้สึกถึงการเต้นของหัวใจ ในภาวะที่หัวใจบีบตัวแรง เต้นเร็วในขณะออกกำลังกาย แต่ในภาวะที่ไม่มีการกระตุ้น บางคนอาจเกิดอาการใจสั่น จนทำให้เกิดข้อกังวลและสงสัยว่า ระบบการทำงานของหัวใจตัวเองนั้นเกิดความผิดปกติหรือไม่
โรคใจสั่นหรือภาวะใจสั่นเนี่ยนะจริงๆมันคือการที่ คนไข้เนี่ยไปรับรู้ว่าหัวใจตัวเองเต้น นะครับโดยปกติหัวใจคนเราทำงานแบบ24ชั่วโมงเหมือนร้านสะดวกซื้อนะครับเราจะไม่รู้เลยว่าหัวใจเราเต้น เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจเราเต้นแรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราใจสั่น ถูกไหมครับ แต่คำว่าใจสั่นนั้นเนี่ยเราต้องแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1คือหัวใจเราเต้นเป็นปกติครับแต่ก็เต้นแรงขึ้นและก็เร็วขึ้นด้วยเหตุกระตุ้นบางอย่างเช่นการทำงานหนักพักผ่อนไม่พอความเครียดหรือกาแฟอย่างนี้ ก็จะกระตุ้นหัวใจเต้นแรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นเราก็บอกเราใจสั่นอย่างนี้เราไม่ถือว่าเป็นหัวใจเต้นผิดปกติ ถ้าเป็นหัวใจเต้นผิดปกติจริงๆเนี่ยจะผิดปกติใน2แบบครับคือ1หัวใจเต้นเร็วไปหรือไม่ก็ช้าเกินไปไม่เหมาะกับความต้องการของร่างกายเรา ในขณะพักเราถือเกณฑ์ว่าหัวใจต้องเต้นน้อยกว่า100ครั้งต่อนาที ถ้าเต้นมากกว่า100ครั้งต่อนาทีถือว่าเร็วเกินไป ในขณะพักต้องถือว่าต้องไม่ต่ำกว่า50ครั้งต่อนาทีถ้าต่ำกว่านี้ถือว่าช้าเกินไป หัวใจเต้นผิดปกติอีกอย่างหนึ่งเช่นไม่ได้เต้นเร็วไปไม่ได้เต้นช้าไปครับแต่เต้นไม่สม่ำเสมอเต้นเต้นหยุดหยุดเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวไม่เต้นอย่างนี้ก็ถือว่าหัวใจเต้นผิดปกติเช่นกัน การที่จะตรวจว่าการใจสั่นของเราเนี่ย เป็นหัวใจเต้นปกติที่แรงขึ้นหรือเร็วขึ้นจากการกระตุ้นหัวใจจากข้างนอกเนี่ยหรือเป็นความหัวใจเต้นผิดปกติจริงๆเนี่ยเราต้องได้คลื่นไฟฟ้าหัวใจขณะที่มีอาการเท่านั้น จึงจะสามารถวินิจฉัยได้ครับ
คุณหมอยังได้แนะนำวิธีการป้องกันที่ดีที่สุด คือควรหมั่นตรวจสุขภาพและสังเกตร่างกายอยู่เป็นประจำ หากพบอาการผิดปกติหรือมีข้อสงสัยระบบการทำงานของหัวใจ ควรรีบปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพื่อทำการตรวจรักษาอย่างละเอียดในทันที
วันนี้หมดเวลาของรายการ Business Smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์แล้วนะคะพบกันได้ทุกวันพุธ 11 โมงเช้าสวัสดีค่ะ